โปรตีนนะคะมาจากที่เราเอ่อ เข้าใจเลยก็คือหลักๆเลยนะคะ หลักๆของเราเนี่ยก็คือในกลุ่มของไข่ ในกลุ่มของเนื้อสัตว์ เนื้อนมไข่อ่าตอนสมัยเราเรียนใช่ไหมคะ โปรตีนก็คือเนื้อนมไข่ถั่วธัญพืช ดังนั้นเองเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเป็นระยะ สาม บี ระยะ สี่ ระยะ ห้า นะคะ หรือค่าไตต่ำกว่า สี่สิบสี่ แล้วนะคะ คุณจะต้องกินโปรตีนที่มีคุณภาพดี เพราะจะได้ทำให้ร่างกายเนี่ยย่อยได้ง่ายขึ้นนะ พอย่อยได้ง่ายขึ้น ร่างกายก็ไม่ต้องทำกระบวนการมากนะคะ ไม่ต้องมีกระบวนการย่อยมาก ทำให้ร่างกายเราได้ดูดซึมสารอาหารเข้าไปใช้เลยทันที ดังนั้นนะคะ เนื้อสัตว์ที่เราจะต้องกินจะต้องเป็นเนื้อสัตว์ที่เป็นตัวเล็กๆนะคะ ต้องเป็นเล็กๆหมดเลย แล้วก็โปรตีนที่ดีที่สุดนะคะ โปรตีนที่ดีที่สุดก็คือไข่ขาวโปรตีนที่ดีที่สุดก็คือไข่ขาวนะคะ แต่ต้องกินในปริมาณที่พอเหมาะพอควรด้วยกับน้ำหนักตัวและส่วนสูงของคุณและระยะโรคด้วยนะคะ เดี๋ยวลินจะมาลงรายละเอียดอีกทีนึง มีการคำนวณโปรตีนระหว่างวันทั้งวันที่คุณกินได้ด้วยอ่ะเรามาดูนะคะ ถ้าคุณจะกิน เนื้อสัตว์สุกหนึ่งช้อนกินข้าวนะคะหนึ่งช้อนกินข้าวช้อนสั้นเนี่ยนะคะ หรือช้อนยาวก็ได้นะคะ จะให้โปรตีนเท่ากับ สามจุดห้า กรัมนะคะแต่ละวันเนี่ยคุณจะต้องมีโปรตีนดีนะคะ ซึ่งที่ลินแนะนำคือโปรตีนดี เช่นไข่ไก่ครึ่งฟอง ถ้าไข่ไก่ครึ่งฟองจะรวมไข่แดงด้วยก็ยังกินได้ แต่ว่าไม่ใช่กินทุกมื้อนะคะ ไข่ขาวหนึ่งฟองขนาดกลางก็เอาไข่แดงออก แล้วก็กินไข่ขาวเลยสอง สองซีกนะคะ ปลาทูสดครึ่งปลาทูสดครึ่งตัวเล็กเห็นไหมคะ ก็จะเป็นครึ่งหนึ่งนี่คือได้ สามจุดห้า กรัมนะคะ ถ้าเราจะทานทั้งตัวก็ได้ เจ็ด กรัมถูกไหมอ่าเนื้อปลาหนึ่งช้อนกินข้าว กุ้งขนาดกลางสามตัว อันนี้คือเท่ากับหนึ่งช้อนกินข้าวนะคะ เนื้อหมูเนื้อไก่หนึ่งช้อนกินข้าว อันนี้คือทุกอย่างเนี่ย สามจุดห้า กรัม เวลาคุณตัก เวลาคุณตักข้าวขึ้นมาแล้วคุณมีเนื้ออยู่ในนั้นเนี่ยเนี่ยกะคร่าวๆว่า สามจุดห้า กรัมนะคะซึ่งเราก็ต้องไปคำนวณอีกทีนึงว่าคุณเองเนี่ยมีส่วนสูงเท่าไหร่นะคะ มันจะมีการคำนวณ น้ำหนักแล้วก็เอกคำนวณน้ำหนักส่วนสูง แล้วก็ปริมาณที่คุณจะกินได้ต่อวันนะคะ ที่เป็นเฉพาะบุคคลเนี่ย เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยสูงหนักไม่เท่ากันถูกไหมคะอ่าดังนั้นเองเนี่ยถ้าคร่าวๆนะคะก็คือเราจะต้องมีการคำนวณตรงนี้ด้วย แล้วก็เอามาหารเฉลี่ยในแต่ละมื้อว่าคุณกินได้กี่ช้อนโต๊ะกินข้าวหมายถึงเนื้อสัตว์นะคะ ถ้าคุณกินเกินมันก็จะไปทำให้ปริมาณ บี ยู เอ็น ในร่างกายคุณนะมีโอกาสที่จะสูงขึ้น แล้วถ้าเกิดว่าคุณเลือกกินเนื้อสัตว์ที่ มีการย่อยสูง เช่น เนื้อวัว เนื้อหมูนะคะ เนื้อวัว เนื้อหมูเนี่ยเป็นเนื้อสัตว์ใหญ่ เป็นเนื้อสัตว์ใหญ่ทำให้การย่อยค่อนข้างใช้เวลานะคะ แล้วก็ทำให้ร่างกายใช้ ใช้กำลังในการย่อยสูงทำให้ของเสียมาสูง ดังนั้นถ้าเกิดคุณอยู่ในระยะท้ายๆยิ่งระยะสี่ระยะห้านะคะลินแนะนำให้ทานเป็นเนื้อไก่ เนื้อปลาเนื้อหมูเอ่อเนื้อไก่เนื้อปลาเนื้อกุ้งแล้วก็ไข่ขาวนะคะนี่คือโปรตีนของคุณคุณจะเอาไปทำผัดเอาไปทำเอ่อต้มจืดเอาไปทำนึ่งอะไรก็ได้นะคะแต่ว่าต้องกินวนเวียนอยู่ในแบบนี้แล้วก็ในจำนวนที่พอเหมาะพอดีกับระยะโรคของคุณด้วยก็จะทำให้ค่าไตคุณดีขึ้นได้นะคะอ่ะอันนี้เป็นในกลุ่มของโปรตีนนะคะ
สุขภาพดีไปกับคุณริน เพียงกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอดีๆ แบบฟรีๆได้เลยค่ะ